นะนั่งลงนั่งลง
แถวหน้าแถว แถวหน้านะครับแถวหน้านั่งนั่งลง
สามแถวสามแถวต่อมาคุกเข่านะครับสามแถวต่อมาคุกเข่า
คุกเข่าสามแถวแรกนั่งขัดสมาธิ
สามแถวต่อมาย่อตัวครับสามแถวต่อมาย่อตัว
ย่อตัว ย่อตัว
อีกสามแถวต่อมานะครับยืนเฉยๆแถวที่เหลือหลังจากสามแถวกระโดด
ยืนเฉยๆนะฮะ ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง
เดี๋ยวเวทีพังครับ
อ่ะ พร้อมยัง
พร้อมแล้วนะ
พร้อมยัง ไหนแฟนแฟนยังไงแฟนมันแท้
ไม่มีอะไร
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมยัง
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมพร้อม
พร้อมแล้ว
พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อม
หนึ่งสองสาม
สอง เอ้
ค้างไว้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 ก่อน
ค้างไว้
ค้างไว้
เอาใหม่เอาใหม่อีกลูกนึงไหม
เอาใหม่เอาใหม่
อ่า พร้อมไหมยัง
ขออีกทีขออีกที
พร้อมแล้วข้างหลังโดดด้วยนะหนึ่งสองสามสามโดดเลยนะ หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามเอ้
ขอบคุณครับ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งลงทางนู้นนะทาง
เดี๋ยวนะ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 อ่าใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะใจเย็นอย่าเพิ่งเปลี่ยนมานะ
ใจเย็นนะซ้อมก่อน ใจเย็นนะ อะไรอะไร
ใจเย็นนะครับแถวแรกได้ก่อนนะครับแถวแรกได้ก่อน
ไม่ต้องคิดมากจับเลย
ได้ทุกคนไม่ต้องคิดมาก
ไม่ต้องคิดมากจับเลย ยิบ ออกไปเลยครับจับแล้วไปเลยครับจับแล้วไปเลย จับแล้วไปเลย โอ้ครับโอ้ อาจจะไม่พอนะครับขอขอขอเพิ่มอีกครับขอการเพิ่มอีกด้วย ขอการเพิ่มอีกด้วยได้ทุกคนนะได้ทุกคน จับเสร็จปุ๊บลงเลยจับเสร็จปุ๊บลงเลยนะ จับเสร็จลงเลยนะจับเสร็จลงเลย ลงเลยครับลงเลยจับเสร็จแล้วลงไปข้างล่างเลยครับ
ได้อะไรกันบ้างครับ ลงเลยครับ ลงเลยครับ ได้อะไรครับได้อะไรครับ เออ